แม่นบ่น้องแม็กว่าเมียพ่อเฒ่าสุนทรน่ะ มากินมานอนอยู่ในเฮือนของอันชาวบ้านอยู่นี่นี่
โอ้ยแม่นเฮาเห็น
เห็นแม่นบ่
โดยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างนำกันก็ซื้อปลานิลแล้วก็ไปก้อยกินอยู่พุ่น
อ๋อ ไปก้อยกินอยู่พุ่น
โดย
พ่อเฒ่าสุนทรนี่บ่ได้เมื่อชูแล้วกิน
โดยสิเมื่อยังบ่ได้กินคันยามเงินเดือนออกแล้วก็แล่นมาใส่ไปเอา
ไปเอา
โดย
เอามาชูหมู่กินนะ
โดย
เอามาซื้อสู่หมู่กิน
โดยและอวดว่าเพิ่นได้เงินนั่นแหละ
โอ
เพิ่นยังก็ได้
้
อืมคนหลอกไส้ก็ว่าได้พ่อน้องแพทย์
แบบเป็นหยังกันกับผู้นั้นน่ะ
ก็เพิ่นเอิ้นเชี่ยวแหละ
เป็นเสี่ยวกัน
โดย
โอ้
เชี่ยวชื่อๆนี่นะ
เนาะพี่น้องเป็นเสี่ยวกัน สบายดีสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อน้องแฟนน้อยเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านโพนสว่างพี่น้องเนาะมาหาทางเฮือนแม่ตุทาพี่น้องเนาะ อ้าวหลังจากตั้งแต่ เพิ่นมาเจาะน้ำพ่อน้องแฝดยังบ่ได้เข้ามาหาแม่ตุทาเลยพี่น้องเนาะ อ่าสิมี เนาะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่โดนและล่าสุดเข้ามานี่คือซื้ออันเครื่องนั้นมาให้น้องอ่านาลีแหละพี่น้องเนาะ อ่า ก็คือมื้อนี้ก็ มาหาอัปเดตดูว่านี่ทางด้านแม่ตุทาเนาะพี่น้องมากับเบาหลีสองคนพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปรับชมรับฟังรับเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ยพวก
ใจดีมาตู้ท้าใครแน่
หึ อ้าวตัวบายดี อ่าแม่ตุทาน้องแม็ก
พ่อน้องแพทย์อย่าบังไฟเด้อพ่อน้องแพทย์
ไพ่บ่นี่
แม่น
แสงเนาะ
แม่น เมื่อวานนี่ข่อยซื้อยามาสี่ขวด
อู้
ยายาไทย
ยาไทยครับ
แม่นบ่เอายาลาว
เป็นไดอันกินน่ะไข้แน่บ่
โอ้ย
ฮะ
ใครแน่
เอ้าใครแน่
มันเป็นอย่าง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เป็นไปไทย
บ่เป็นไปใช้เลย
โดย
หนักกว่าพ่อตู้สุนทรก็คือแม่ตู้ท่าแม่นบ่
น่ากลัว แม่นแม่นแม่น
บ่มี ยังชัก ยังย่างไป
อืม
น่ากลัวประตูสุนทรก็คือแม่ตูทา
บ่มีเงิน
อืม
อืม
เบิดแล้วบ่ปองป่าวานนี่
ยัง
อ๋อปองป่า
มันเป็นอย่างลูกเอ้ย
เนาะชื่อปองวานนี่พ่อน้องแฝดเด้
แล้วก็เป็นเป็นไป
อื ม
กับข้าวเนาะให้ซื้อมาให้เนาะ
เงินประกันเหียนไป
โดย
อืม พ่อน้องแฝดว่าอัน แต่เก่าผัดน้องเจ้าไปยายคนเนาะ
โดย
เอ้า ทั้งน้องแม็กเรานะ
หึ
เอาไปยายคนได้แต่เก่าน้องเจ้าเนาะ
โดย
น้องเจ้าบอกบ่พังบ่
โดยบอกก็บ่พัง
แต่ อ้าว
บ่ต่างจาก
เมียตู้สุนทร
แม่
เออบ่ต่างหยังกับอัน
เมียตุสุน
ตู้เมียตู้ชุน
แต่เก่าพุ่นดอกเนาะ
โดย
เออเอาไปยาย
เดี๋ยว
เออ
หมู่
นี้เราบอกก็พังนี่แล้ว
เพิ่นฟังแล้วบ่
โดย เพราะว่าบอกเขาสิจับเจ้าเจ้าเจ้าเอาไปยายคนน่ะ
อืม ก็ฟังเนาะ
อืม
โดย อันนี้ก็เฮาก็คุ้มแล้วลงเรียนลงได้ แล้วเขามาบัดเออ บ่ลงเรียนเขาเว้าได้เขา ก็ลงนะ
อืม
ก็ลงเนาะ
โดย
อืม ก็ดีละลงร่ำลงเรียน
โดยโดยโดย แม่นลงเฮียนบ่น้องเจ้า
โดยลงมันสอง
ลงบ่น้อง เออก็ดีใจนำ
ดีใจนำที่น้องเพิ่น
เนาะ
ลงร่ำลงเรียนแล้วบ่ขาดการร่ำการเรียนว่าซั่นเป็นจั่งใดไผโซลาร์เซลล์หุ่งคักบ่
โดย
สว่างเลยเนาะ
โดย
โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
แม่ไปทางไหนซะมื้อนี้
แม่เพิ่นไปเอาเท้า
ไปเอาเถ้าเอาเถ้าอยู่ไส
โดย อยู่เหนือ
โอ้ไปเอาเถ้าอยู่เหนือ สาหร่ายสาหร่ายพี่น้องเอ้ย <laughs>
ชาลายไปได้น่ะเท่าน่ะอ๋อ
เอาเถ้าเออ <laughs>
เชื้อราเกิดในน้ำบ่
แม่นอาหารธัญพืช กินธัญพืชที่เกิดในน้ำนั่นก็คือเถ้าในน้ำ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ้ายถือว่าแซ่บเลยนะ อืม สิว่าจั่งใดล่ะเว้าอีหลีเอ้ย
บ่
อึ้งเลยมาเห็นนี่
แม่นแม่เจ้าไปหาเท่าบ่
โดย
มื้อตอนได้เราสิมานี่
จักหน่อยก็มาแล้วไปแต่ดน
หลายบ่เท่า
ก็หลายแล้วอยู่ในหนอง
อืม
ในหนองหลายเนาะ
ถ้าเอาเท่ามาลาบไปได้พอน้องแฟด
โอ้ย
เจ้าบ่ลาบบ่
ข้อยบ่รับเอาเลย
อืมข่อยมักได้เท่า
ข้อย ข้อยกินมื้อนั้นข้อยเลยบ่อยากอันนั้น
ดีแล้วบ่ดีขึ้นแล้วบ่
ต้องเว้าดังๆเนาะ
บวชอยู่ บวชใน
ว่าภาษามือว่าเป็นบ่พอแพทย์ภาษามือ
อืม
บวชทางหน่อย
ถามเรื่องประตูชุนดู
น้อย อืม
ถามนี่นี่ถามน้องแม็กนี่ก็จะฮู้เมียประตูชุนเป็นอะไรนะคอยถามว่านนี่
เรื่อง น้องแม็กรู้บ่
โดย
ประตูศูนย์แต่เก่า
เราอะเห็นเราถือใส่ถุงแล้วไปพาเขากิน
เฮือนบัดเฮือนอยู่ในมันบ่
ไม่นะอืม
อืมตึก
ผ้าใช้ผ้าใช้ถุง
โดยเฮาว่าเฮาทำวานซืนนี่ก็ เอาไปไสนี่
อืม
เอาเอาไปลิ้นเฮือนป้าแม่อ้ายว่ะ
อืม
อืม
อ้าว ไผก็ว่าโอ้ยได้มีของกินก็เอาไปพุ่น
อืม ไผก็เว้า
โดย
ชาวบ้านเขาก็เว้า
โดย
พู้น
ผัวปัดบ่เมื่อแม่ก็ยังให้กิน
แล้วแล้วแม่ก็บ่ให้กินอีก
ฮ่า
โดย
อันนี้มันเป็นเรื่องรู้จักเบิดบ้านเนาะ
อืม
แม่ก็บ่ให้กิน
บ่แม่นว่าแม่เราใส่ร้ายเด้อนี่
เออ
นี่ล่ะสาเหตุที่ตู้สุนให้ เนาะพี่น้อง แม่นบ่พ่อแพทย์น้องแพทย์เจ้าว่า
แม่นแม่นแม่น
อืมเจ้าว่าหุงข้าวสู่แม่เฒ่ากินแต่ละมื้อ
โดยเช้านี้ก็หุงแล้วก็ปรุงให้แล้ว
อ๋อดีดีดีโอ้ไผ่โซล่าเซลล์
สาเหตุที่ประตูชุนให้ก็คือมันมันสมควรแล้วล่ะ
นี่เด้อพี่น้อง กลางคืนแล้วมันหุงแล้วบ่นี่น้องแม่
อืม
โดย
อ๋อแล้ว
ประมาณหกโมงนี่บ่ มืดๆนี่หุ่งเลย
หกโมงแล้วก็ มันก็มืดจังหน่อยมันก็ดังเองก็ได้มันลุกเอง
เออมันหุงนะบ่
โดย
อ๋อแล้วว่ามันดังเนาะ
อา หุ่งเองปึ๊กขึ้นมา
อืม
เออเป็นไดข้าวน้ำยังอยู่บ่
โดยก็ยังเป่านึง
ยัง ยังเฝ้าหนึ่งพอได้กินเนาะ
อืมฟัง
โดย
เออเป็นไดเจ้าบ่ได้ไปใส่ เบ็ดใส่ก้างบ่
มันบ่มีเงินซื้อเบ็ดแน่มันอุกน้ำเงิน
อื
อ๋อโตะ
มลูกนำเงินพี่น้องเอ้ย
คันได้เงินก็ไว้ซื้อเบ็ดนะเฮ็ดเบ็ดไปใช้เบ็ดกบแล้ว
อื
ใช้เบ็ดกบ
ม แต่ก่อนคือว่าเห็นใส่เบ็ดกบหั้นนะ เบ็ดตะเก้าไว้ซะ
เขาเอาไปแล้วเขา บ่มาเลย
เขาลักบ่
โดย มันบ่แม่นลักหรอกเขาเอาไปใส่แล้วเขาบ่เอามา
ไผเอาไปนะ
การนะบ่าวนั้น
อืม
อืม
เขาบ่าอยู่จักว่าอยู่ไส ถามก็บ่จักว่า บ่จักแต่ตัวเองเอาไปเขาว่าโอ้ย ไปเลยปะของเฮา
เอาไปละทิม
โดย
ใส่ประมาณนำไปแล้วทิ่มเลย
โอ้ย
บ่เป็นแบบนั้นเนาะ
บ่เป็นบ่เป็น
บัดหมู่ทางนี้ได้ใส่มันก็บ่ได้บัดนี้
อืม อืม
เฮาก็จมมันอยู่ว่าสิไปหาเงินเฮ็ดเบ็ดกบมาว่ะเห็นหมู่ใส่แล้วอยากใส่นำ
มาคอนเทนต์กัน เพราะมีลูกแบบนี้ถึงไม่รวยน้ำเขา อืมเจ้านี่เป็นคนเบิ่งแม่ตู้เนาะ
โอ้
สุดท้ายมานะ อืม พี่น้องเนาะ นี่ล่ะเพิ่นก็เอาใจใส่ เนาะน้องแม็กนี่จักรยานก็บ่มีแม่นบ่
โดย
น่าสงสารได้พี่น้องเนาะ นี่เป็นน้องของน้องจ้อยได้นี่พี่น้องลูกพี่ลูกน้องกันก็น้องจ้อยแท้ๆได้นี่
แม่น
แต่ว่าบ่มีคนช่วยเราเนาะ
แม่น
น้องแม็กนี่นะขาดโอกาส ที่จริงแล้วเป็นคนขยันได้
คนขยัน
บ่แตกต่างดอก กับน้องจ้อยว่าท่านซะอันนี้ก็บ่แม่นเปรียบเทียบพี่น้องเฮาก็บ่ได้ว่าว่าน้องจ้อยนี่ขี้คร้าน ไม่ว่าดุมันนะนะบ่แตกต่างกันอ้ายน้องคู่นี้ว่าท่านซะ
แม่น
เนาะ
แม่น
น้องพ่อน้องแพทย์ว่าจังได๋พ่อน้องแพทย์
พ่อน้องแพทย์ก็คิดว่าในนั้นแหละน้องเพิ่นก็ ตี หรือว่าขยันนั่นล่ะ ทางน้องแม็กก็ได้แต่เฮ็ดจั่งใด
คันได้รถถีบแล้วก็ใครแน่ไปซื้อของเครื่อง
ซื้อยาให้ไม่เท่าก็ได้แม่นบ่
โดย
อันเด
อืม ดีใจบ่ถ้าได้รถถีบนี่
โดย
รถถีบมันก็ราคา สามพัน ได้พอน้องแพทย์เด้ สามสี่พัน บ่ได้เนาะ
สามพันได้ใช่บ่
บ่ได้บ่
บ่ได้
มันแนวแต่กี้เนาะ
อืมแต่กี้น่ะ
รถถีบห้ามันได้แต่กี้ข่อยซื้อ โอ้ย
แอล เอ รถถีบ แอล เอ นะมันบ่ได้ สามพันทำรถถีบ แอล เอ
ต้องซื้อรถถีบใหญ่เนาะจังได้
รถถีบแบบน้องอุดก็ได้
แม่น
ไผน้องอุดนะ
นะเฮือนผู้ตัวเก่าเขาเฮ็ดนั่นนะ
อื
อยู่ใต้น้องอุด
ม
น้องอุดว่ะพอน้องแพท
แม่น
เป็นไอ้น้องกัน
เป็นน้องกันกับเจ้าบ่
โอ้ย แต่เก่าก็ไปลิ้นนำกันเดี๋ยวนี้มันบ่ บ่ได้ไปลิ้นนำมันเจ็บตีน
เจ็บตีนก็บ่ได้ไปดิ้นซ้ำ
โอ้ โดย น้ำคันกินตีนอันนี้ก็ยังยังเขาใช่ไหมใช่ไหมเอง
อืม
ไอ้ต้นเนาะ
แม่น จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเรื่องนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องแม็กย่าก็ยังเฟะเฟะอยู่ว่ะ
แม่นเจ้านี่ถ้าเว้าความจริงเนาะก็คือ ตาซอยอยู่เนาะบ่แตกต่างจากตู้ซุน
บ่แตกต่างกันเลย
คือแม่ตู้ทานี่ก็ได้เนาะ ตู้ซุนน่ะลาวผัดมีเมียแบบนั้นเนาะมีเมียบ่เต็มร้อยเนาะ
โด โด
ผัดมักมีคนอ้อยกินของลาวเนาะ
โด
จะว่าบ่
โด
นี่ก็ความจริงจากน้องแม็กเด้นี่
ผู้ตัวเฮาไปเกี่ยวข้าวดับจ้างนำก็เขายังเว้าเอ้ย
ว่าไปได้นะ
ย้อน เอ้ยอ่อนว่าเอาเอาไปว่าไปชูเขากินผัวบัด บ่ไป ชูกินว่ะ
อืม
ผัว หิวอยู่เรือนบ่
โดย
อ่าโต เลาไปรับจ้างอยู่บ่เมียพ่อเฒ่าสุนทร
โดยไปอยู่
ได้เงินมาแล้วบ่เคยซื้อมื้อให้ผัวกินจักเทื่อ
โดย คันซื้อก็ซื้อแบบเทื่อนึงสองเทื่อการนั้นก็เอาไปพุ่นหมด
อื
เอาเบิ่ง
ม
แต่เก่าเฮา เฮาอยากเว้าเว้าว่า ทิ้งผู้ใหญ่เพิ่นเว้า
เออ ก็
เรื่องราวเนาะเอาดิ
คอยว่าทำตามเจ้านี่เงินผมเจ้าว่าจะคอยคอยวันเงินเนี่ย
ย่าแล้วดอกเราก็เป็นคนบ่เต็มปานใดเบิ่ง
คอยเบิ่ง
แม่ เราก็เป็นคนบ่ร้อยว่าซั่นซะเนาะ
เฮาก็ โดย
ก็เลย อันนั้นแหน่แหละพี่น้อง
ครั้นแม่เราก็ยังเว้าเลยนะ
แม่เรายังบ่ได้พร้อมเลย
โด
เออโต
มันอย่างแม่รับบ่พร้อมบ่
โด
ฮันเด
บ่ได้ภาพ
นี่ก็คือความจริงจากชาวบ้านได้นี่ เนาะพ่อน้องแฝด
แม่นความจริงจากชาวบ้านจาก น้องแม็กผู้เราอยู่ในบ้านนี่ก็เห็นแล้วก็ฮู้ดีเนาะน้องแม็ก
โดย
อืม
ฮู้ส เหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ดี เมียพ่อเฒ่าชุนนี่ก็ได้
ชาวบ้านนี่ฮู้ดีแม่นบ่
โดย
โอ้ติดต่อพี่น้องเนาะ
แบบว่าไปในเรือนนั่นแหละเพิ่นบังคับเราบ่หรือว่าจึงแล้วเราคือติดแท้ให้เราไปบ่หรือว่าแนวใด
อ้าวแบบนี้แหละว่าเอิ้นว่าเชี่ยวมีหยังไง
โอ
อ๋อ้เขาว่าว่าเสี่ยวบ่
โดย
เป็นเอิ้นเราเป็นเสี่ยว
โดย
อ๋อ
คันยามบ่ได้เงินได้หยังเข้ามีหยังมาแล้วก็โอ้ยยาแล้ว
เขาบ่ให้ขึ้นเฮือนบ่เอาแล้ว
โดย เขาว่าบ่ให้กินนะเขา
แสดงว่าเขาหลอกใช้เราบ่เจ้าวะ
อ้าวเราก็บ่จักนำเขาจักนำผู้ใหญ่เพิ่น
เขาหลอกใช้เนาะ เออ
คิดว่าเนาะเฮาก็บ่ได้ออกสื่อเพิ่นได้นี่
แม่น
โดย
เฮาก็บ่ได้ปักปั๊มเลย
ยามบ่ได้หรือว่าบ่มีสิ่งของนี่เขาสิบ่นั่นเลย
คนญาเจ้าเจ้าไปเจ้าเห็นอยู่ว่าเมียเรา
มือเห็นมือบ่เห็นนั่นแหล้ว
อ่า เรามีแต่อยู่พุ่นแหละ
อืม
เรื่องเถื่ออ้ายชื่อปลาไปจังหน่อยหาบ่เห็นล่ะ
โดย
บ่เฒ่าบ่ได้กิน
นั่นแหละ
แม่นว่าเมียเราไปหาผู้อื่น
โดย
เอาแล้ว
เอาไปให้เขาก้อยกินเขาก็กินแล้วนะเขาคงเอาไปให้เขา
มี มีก็เอาไปว่ะเขาว่า
โดย
ได้ยินชาวบ้านว่าไม่เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
มีก็เอาไปเว้า
เป็นแก๊สเลย
ได้หยังก็เอาไป
อืม
ใช้ถุงเราแล้วก็เอาไป มื้อนั้นก็เอาครบเราย่างอ่อนว่ะนั่น มีปลากระป๋องเอาไปให้ปลาแม่งอ้ายอ้าว
เอาแล้ว
เอาไป
เปิดความจริงแล้วพอแพ้ได้บัด
แม่นเอาไปผากแม่ง่าย
ลูก
บ่ได้แม่บักอ้ายบัดนี้
ก็พูดตัวกันเฮาว่าอยู่นะมัน
แล้วไปกลางคืนพร้อมบ่
เสี่ยวเรา
กลางคืนกลางเว้นก็ไปไอ้เสี่ยว
กลางคืนนี่ไปนี่บ่สมควรได้พี่น้องไอ้ผู้หญิงเนาะ
โดย
สมควรไปบ่สมควรไป
อ๋อติเถอะ
ไปอยู่หั่นน่ะมันมีไผแน่มีผู้บ่าวมีอันนั้นบ่
มันบ่มีผู้บ่าวนะอาศัยกินนำเขาเรา
อื
กินของเขาแล้วตัวเองเอาไปให้เขากิน
ม
โดย คันบ่ได้ของกินอิหยังก็เขาก็ฮกบ่เอิ้นนะกินเขา
แต่ว่าบ่เอิ้น
เขาว่าบ่ชน
เขาก็คัดกินแบบนั้นตัวกินของเรา
อืม
เอาแหละโอ้ยอย่าว่ายันบาปแล้วตัวกินของคนรู้จักหยัง
อืม
น้องแม็กยังฮู้จักจันบาปอยู่นี่
แม่น
ยังฮู้จักอันนั้น
บาปบุญคุณโทษพี่น้องบ่ธรรมดาได้เนาะ
แม่น
คนเฮา
เบิ่งพอตุทรก็ยังเราก็ยังบ่เป็นไปใช่
อีตนแล้วเนาะแต่ว่าเมียเราว่าเราเอาของมาขายได้
โดย
ค่อยว่ายากแล้วที่เอาของมาขายยากก็บ่เป็น
บ่ได้ยินได้คันขายคันเอาไปกินน่ะเคยได้ยินเห็นเลย
อ๋อบ่นะเว้าอัน
ประตูทอนนี่
เมียเราว่าว่าพ่อตู้สุนทรเอาของมาขายว่ะ
เคยเคยยินบ่
โอ้ยบ่เคยเราบ่บ่เป็นหยังมาซ้ำ
ฮะเด้ความจริงเลยได้นี่
บ่มีห้องนั้นหยังเราย่างไปก็บ่ได้มีแต่นอนนั่น
เราบ่มีแห้งเนาะ
โอ้ย
อืม
เฮาเฮาพยายามตอนก็ยังเห็นเราเรานอนอยู่เถียง
เห็น ในในอู่นะบ่เอาแล้ว
โดย อูนั่นน่ะ
เออจ้ะ
พ่อน้องแฝดว่าจังได
ไปไง แต่เก่าเราก็เป็นหยังเดี๋ยวนี้เราว่าเป็นหยัง
แสดงว่ามีแต่เมียเราเอาไป
ไปซื้อ โดย
พอแพทย์อึ้งแล้ว
อึ้งเลย
ขนาด
อันเด
ได้เงินเดือนเราก็ เราก็ เมียเราไปเอา มึงเธอก็บ่ให้เรา
บ่ให้แล้วก็มี
โดย
เอาเร็ว
อืม เอาไปใส่กินหมด ว่าสิทอนบ่ฮู้หยัง
เอาเร็ว
หนักเข้าแล้ว
มีแต่ มีแต่ซื้อของกินมาหยังให้
อ
อ๋อ
ชื่อและ
ืม
คันได้เงินเดือน
อืมอืมอืม นี่ล่ะพี่น้องเนาะเฮาเข้ามาถ่ายแม่ตู้ท่าก็อยากให้ เอฟ ซี เห็นใจแม่ตู้ท่านี่ก็ยังดีได้นี่มีแม่จากต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อยาเนี่ยตัวนี้เนาะ
อืม
สี่ขวดก็โดนเติบกินเป็นเดือนบ่ว่าจ๊ะ
แม่นแล้ว
ยามมีอาการบ่จะกินหรือว่ากินตลอด
เราก็กินคือหมอเพิ่นบอกให้แต่เก่าเลย
อ๋อ
กินก่อนข้าวอะไร
กินแล้วบรรเทาได้เนาะเวลากินข้าวได้ได้หุงได้หุงให้เพิ่นอยู่บ่
โดย กินแล้วมันก็ เย็น โดย
มันแบบ
มันนี่มันก็ยัง
คือยาหยังบ่ลิ
กาวิดคอน
กาวิดคอนนี่มัน
อะโมจินเจลนี่
มันสิแบบปัวภายในกระเพาะ
กระเพาะ แมน
อ๋อ
เวลาจะเจ็บกระเพาะแบบกระเพาะขึ้นหรืออย่างนี้เจ้าซื้อตัวนี้กิน มันจะเย็น
อืม
มันจะมีกาวิดคอนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อะมาคอน แล้วก็อะโมจินเจล
อืมยาที่ปัวภายในอันพวกเกี่ยวกับกระเพาะเนาะหรือว่ามันเป็นแผลหรือว่าอันนี้
แมน
อ่าช่วยบรรเทาอาการ
และ แมนแล้วก็มียาซักพอก
อืมอันตรายชักจุบเจ็บเลย
แมน เราแฝดอยากได้โทรศัพท์คือข่อยบ่
แม่นมันคือบ่ตรงนี่
อ๋อมันกัดลุ่นแล้วว่าเวลาเฮาปลาลงคันมันตรงมันออกมา
อื
เขาคือมาดีเนาะวิศวกรเขาเนาะ
ม แม่นเนาะ
เป็นคนละรุ่น
เออ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่สงสารน้องแม็กอยู่จากให้น้องแม็กมีเงินซื้อรถถีบคือเขาเนาะถึงบ่ได้รถจักรกันเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
บ่ได้รถจักรก็ให้ได้
ได้รถติดแล้วก็แค่แน่ไปซื้อแบบหยังอันนี้ก็นำคันกินตีนยังก็จะไปจะไป
แบบว่าเจ้าไปซื้อหยังก็อยู่บ้านเดือผู้สมมุติว่าเนาะ
จิเพจิเพ
โดย
ไปบ้านเดือพุ่นบ่
โดย
ย่างไป
โดยไปซื้อ
ป๊าดโต
ยาให้มัน
พูดพี่น้องเอ้ยบ้านเดื
คันได้รถติดก็ได้คอยปั่นไปมันก็ได้
อย่างไปสองกิโลแหละ
อืม
สองกิโลสองกิโลกว่าพุ่นละ
มื้อนั้นก็ย่างไปซื้อซีดมื้อนั้นก็
เอา
ขากลับมาก็ไป
เงิน
แล้ว
สิบสี่กิโลทางไปทางมา
ที่อายให้
อืม
บ่ได้ธรรมดาได้นี่เรื่องราวนี่เนาะมาถามน้องแม็กขนาดน้องแม็กเรายังฮู้นะ เนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องแฝดก็คือ สิเข้าใจเรื่องราวแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
พอสิเข้าใจแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเรื่องนี้ก็ สาเหตุที่แท้จริงอยู่ในอันนั้น
อยู่ใน ความจริงก็คือ
เมียของเรา
พอ เมียของเรานี่เองที่เฮ็ดให้ทุกอย่างมันบานปลาย
ขนาดแม่เราเองยังเว้าเลยนะ
แม่น
ใช่ของข่อยบ่
อืม
อ่า ชม เอ้ได้หาสิบเก้าแม่แล้วเองยังเว้าเนาะ
โดย
อืม
ฮะเขาก็มายามชื่อน้องแม็กเองวันนี้เนาะอยากรู้ว่าอาการน้องแม่ตุทาเป็นอะไร
โดย
หลังจากเอายามาให้เนาะ
อ่าก็บ่อยากป้าอยากถิ่มนะ บ่ได้ป้าได้ถิ่มอันทางด้านแม่ตุทาเนาะเขาก็เข้ามาจอบบ่อยๆต่อมาพอดีเจออันนั้นเลย
อืม
เจอน้องแม็กก็เลยถามเรื่องเมียประตูสุนทรเลย เพราะว่า
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นข้างคาใจกันหลายเนาะ บ่แพ้น้อย
แม่น
แต่ว่าได้ได้จ้ะ
จักอะลองซ้อมเบิ่งอะมาบัดใดก็บ่เห็นเลยปลากระป๋องมันยัง
อืม
แม่นมาแล้วบ่เห็นมาบ่เห็น
มาก็บ่เห็นหมดยังไวก็ดอก
ถ้าว่าหลายมื้อนี่อ้ายสิบ่แปลกเด้อน้องแม็กก็คือเอามามื้อนี้นี่ตื่นมามื้ออื่นเช้ามานี่บ่เห็นหมดแล้วว่าซั่น
น้องเจเงินให้น้องแม็กก้อนนี่
แบบนี้อะนะ อื
สิบแปดพัน
ม
เนาะเอาไว้ให้น้องแม็กเด้อ เมื่อวานนี่ให้แม่ตู้ชุแม่ตู้เอานั่นแล้ว
โดย
ดูท่า
แสนหนึ่งวันให้แม่ตู้ทา
อืม
นี่ใช่ น้องแม็กสิบแปดพันไว้ให้น้องแม็กซื้อ อยู่ซื้อกินเวลาไปลินเนาะอ่าน้องแม็กไอ้ให้เจ้าเด้อ
โดย
โดย ขอบใจหลาย
เมื่อวานนี่ให้แล้วแม่ตู้ทาคือสิจังบ่เบิดดอก โดยเอาโอเคจังใดก็ชุมาก็สิได้กลับก็เด้อบัดนี้เนาะ
แม
อยู่ดี่มีแฮงอ่ะสบายด
นอ่าสบายดีีสบายดีน้องละ
ขอบใจหลายเด้อ
เลย
โดย